ไอ้บาสไอ้บาสเฮ้ย ไปไปไปวันนี้กูจะพามึงไปกินร้านเจเฮ้ย เที่ยวกันเที่ยวกันเฮ้ยวันนี้ไปหาละหาละหาละเฮ้ยไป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 เอา มึงไม่เห็นกูถือกล้องนี่นี่มึงอะ นี่ก็กล้องดินี่ อันนี้ก็กล้อง อันนี้ก็กล้องโดรนด้วยเฮ้ย กูต้องไปถ่ายงานให้เขากูไม่มีเวลากูไม่มีเวลาดอกมึงเอองั้นมึงก็ไปซื้อมาให้กูกินเถอะวะ <laughs> เออเออเดี๋ยวกูซื้อกับข้าวไปให้มึง ไม่ยากไม่ยากเออโอเคโอเค เฮ้ยไปกับกูไหมเฮ้ยเออบ้านงานเนี่ยมีให้กินดอก ก็ไม่มีอาหารเจให้เออ มึงว่ะ มึงไปถ่ายงานอะไรเฮ้ย งานแต่งงานบวชนี่ เออเนาะดีแต่เฮ้ยได้ได้งานได้การ เขาให้เงินมึงไหมเฮ้ยแต่จักบาทกูจะรวยแล้วนะกูแช่งเด้อหามึง โอ้ยกูไม่ได้ดอกค่าจ้าง free เฮ้ยจิตอาสา เออจิตอาสาให้ทำไงล่ะเฮ้ยเออ มึงก็จิตแต่จิตอาสาจิตอาสากูเข้าใจว่างานบงงานบุญเข้าใจ ที่งานบวชงานแต่งงานเพื่อนสนิทงานญาติพี่น้องงาน เออจิตอาสาทั่วไปเฮ้ยแต่มึงอะลงทุนกับกล้องไปกี่บาทกูถามมึง แสนสองแสน มึงรู้ไหมว่า มึงจิตอาสามากเกินไปมันก็รู้มันก็ รุมถึมมึงเด็เข้าใจไหม รุมเด็ทีนี่งานก็รุมเด็ทีนี่ free ไงรุมทุกอย่างไง ไม่คิดนี่ไงค่าน้ำมันเดินทางอืม ค่าอุปกรณ์เสียขึ้นมาทำยังไงเฮ้ย อ่า แบตเสื่อมทำยังไงใช่ไหม อุปกรณ์พังมาทำยังไง เออ บินบินบินโดรนไปปึ้งมากับพังกับเสียแล้วเอาตังค์มาจากไหนกูถามมึงดู อุปกรณ์เสียมากูก็ซ่อมเองเนาะกับงาน free เนาะเฮ้ยเออมึงจะว่าจังไดล่ะ ก็มึงถ่ายถ่ายไปมึงซุ่มซุ่มไปพังขึ้นมากดชัตเตอร์ไหมอ่ะมึงก็เนาะกับงานบุญงานกุศลก็ต้อง free เองกูทำกูมีความสุขของกูเฮ้ยบางครั้งมันก็ต้องมีน้ำใจบ้างเออ ถึงจะเป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อนสนิทเป็นอะไรกันเป็นจิตอาสาก็ตามมันต้องมีให้บ้างห้าร้อยพันสองพันก็ต้องมีให้บ้างเขาเรียกว่าค่าซึกอ่อล้อประมาณนี้จริงๆเราก็ไม่เรียกร้องอะไรแต่ว่ามันเป็นน้ำใจประมาณนั้นกูเข้าใจว่ามึงทำแล้วมึงมีความสุข มึงทำแล้วมึง happy มึงถือว่าเป็นงานกุศลเป็นงานบุญกุศลเป็นจิตอาสาอันนี้กูกูกูนับถือมึงจริงๆกูยอมรับแต่ว่าบางสิ่งบางอย่าง ต้องรู้จักรับรู้จักให้รู้จักแบ่งปัน มึงเข้าใจไหมว่าบางคนอ่ะอยากได้ก็อยากได้เข้าใจไหม อยากได้ไม่มีความพอดีเนี่ยไม่มีความพอดีอะไรซะเลย จนมันเคยชินมันเคยแบบ free free งานบุญงานกุศลอย่างงุ่นอย่างงี้จิตอาสาไปหมดแล้วมึงถามมึงดูว่า มึงก็ต้องใช่เออ กูกูยังไม่จบกูยังไม่จบกับมึงนะเรื่องนี้